ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีกัน ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่คุณอาคุณน้าคุณพี่คุณน้องนะครับผม ไม่ได้ ก็วันนี้พบกับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ วันนี้เป็นงาน ซอยร่องพื้นนานะครับผมซอยดิบ ซอยดิบพื้นนานะครับ งานซอยร่อง ที่ อำเภอ สัมพานนะครับที่สัมพาน ซอยวัดไร่ขิง ที่ไร่ขิงนะครับ นี่มาซอยร่อง ติดกับที่จะทำสวนมะพร้าวนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าทำสวนมะพร้าว ตรงนี้อยู่หลังสวนมะพร้าวนะครับ ติดกันเลยแต่จะแค่อยู่ข้างหลัง นะครับผม วันนี้พี่บอลขับแทรกเตอร์นะครับ พี่บอลขับแทรกเตอร์วันนี้พี่อาร์มาขับแมคโครเองนะครับผมซอยร่อง สนใจติดต่องานก็โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าไม่สะดวกโทรเบอร์ก็ add ไลน์มาได้ครับ add เฟซมาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เหมือนเดิมคันเดิมแต่คนขับไม่เหมือนเดิม ก็ โคมัสุ130รุ่น8นะครับ เหมือนเดิม กล้องเหมือนนู้นขวยแล้วไม่โกกัสสัตว์โอเค นี่ผมก็ได้โรยเส้นไปแล้วเส้นหนึ่ง นะเป็นไงโหตรงเปี้ย ก็วันนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรก็ให้ชมกันแบบเพลินๆเงียบๆสบายๆ ฟังเสียงรถเสียงลมเสียงนกเสียงน้ำไปเรื่อยๆครับผม ผมลืมบอกอย่างหนึ่งถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับเพื่อจะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอัศวินแมคโครนะครับผม ย้ำอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องอัศวินแมคโครด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอัศวินแมคโครนะครับผม ฝนจะตกไหมเนี่ยฝนจะตกไหม อย่าตกเลยบักซัด ขอโทษครับผมเมื่อกี้กด ผิดไปกดบันทึกวิดีโอ ตัดเลย ก็จะให้มาดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ใกล้ๆชิดๆกันเลย ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมร่องพังมันโดนร่องเก่าครับผม มันเป็นร่องเก่าไว้ครับแล้วก็เขาก็มาทำเป็นนา พอทำเป็นนาปุ๊บเขาไม่บอกว่าเป็นร่องเก่าเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เล่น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 แล้ว เป็นไง ทีมงานนี้เป็นทีมงานใจถึงพึ่งได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องงานเรียบร้อยสวยงาม เล่นอะไรโอ้ ไม่รู้จะพูดอะไร คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ จะอาจจะบังกล้อง จะเห็นเป็นรูปตัววีนะครับนั่นตรงนั้นคือร่องเก่านะครับ เขาไม่ได้กบอย่างเดียวครับผมเขาไม่ได้ฟักเลนให้ ก็เป็นสภาพนั้นนะครับ ก็ซอยเสร็จไปเรียบร้อย2ร่องแล้วก็เหลืออีกประมาณสัก1 2 3 4ร่องนะครับ แล้วก็ร่องปิดอีกร่องหนึ่งนะครับผม แต่นั้น ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้า love กด Subscribe แต่ถ้ารักกันมากๆก็ช่วยกดติดตามให้กับช่องอัศวินแมคโครด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ